สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ผู้ใดเป็นคนอีสานแหน่นะคะ คอมเมนต์ให้แหน่นะคะ ขอเสียงแหน่ มื้อนี้นะคะ กะยูริก็เห็นหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปวิดีโอเป็นคลิปเรีลออกมานะคะ ซึ่งเห็นแล้วนะคะ ก็เลยอยากเฮ็ดลองเบิ่ง แต่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ถ้าถูกใจนะคะก็กดคอมเมนต์ให้แหน่ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะคะ ซึ่งมื้อนี้ยูรินะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มากินข้าวกับแกงหน่อไม้จ้า นี่ล่ะแบบแซ่บนะคะ อาหารพื้นบ้านบ้านเฮาส่วนใหญ่นะคะ ก็จะแกงหน่อไม้เนาะ ใส่เห็ด แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งชิมเบิ่งรสชาติก่อนมันสิเป็นจั่งใด มันเข้ากับแกงหน่อไม้เป็นอิหยังที่แบบสุดยอด แต่ว่าถ้าผู้ใดเห็นแล้ว คิดน้ำลายแตกน้ำลายเหี่ย ก็ต้องขอโทษขออภัย อย่าให้บาปเด้อจ้าเด้อ เอาเข้าใส่พร้อม นี่บักบวบ ฟินเวอร์